เครื่องนิ่ง ไม่เป็นไร เงียบอยู่ ควันขาวเหลือน้อยแล้ว ยังขาวอยู่หน่อยไม่เยอะเท่าไหร่เฮ้ยเยอะอยู่ ควันขาวควันขาว โอ้ ศูนย์แล้วเนี่ย-1 BTC BTDC -4 -5 -7 -2แล้วตอนนี้-4 -1แล้ว-1เครื่องนิ่งอยู่ ไฟไม่โชว์แล้ว ไม่จบหลักสูตรแล้วมั้งงานนี้-7 -2 -3 ควันขาวไม่มีแล้ว พอกระจอดตรงนั้นแหละ เครื่องยนต์ทำงานปกติ ผิดตรงไหนหรือเปล่าวะ พ่อก็รับแล้ว ควันขาว จะบอกว่าแหวนไอ้นี่รั่วนะหัวฉีด รั่วใช่ไหม โอ้ไอดี โอเคแค่นี้แหละ